สวัสดีค่ะแม่น้องๆโปรแกรม
สวัสดีค่ะ
อันนั้นทีมงานก็คือแม่ผมเอง
วันนี้เราจะมารีวิว
นี่เราจะมารีวิว
รถ DX อะไรครับ
DX
Revolgarry Rider Double
ใช่ครับ รู้ไหมครับจริงๆที่เสียบของรถคันนี้ผมมีเยอะอีกสองอันนะครับแต่มันหายครับถ้ามองด้านนี้มันเป็นรูป มันเป็นเลเซอร์ครับถ้ามองตรงๆมันจะเป็นรูปนกถ้ามองอีกด้านมันจะเป็นรูปนี่ครับเห็นไหมครับ
ครับ
มันเป็นเลเซอร์ครับ
เสียบเข้าไปเหรอครับ
ใช่ครับเห็นข้างหลังนี่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ แพงไม่แพงเลยครับ200เองครับเฮ้ย ต้อง เอาขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เห็นนี่ไหมครับ นี่ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาพูดว่าอิวกี นี่ได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมครับ
พอเสียบเข้าไปจะมีเสียง
ก็จะใช้ไอออนเทล เนี่ย มันถึงจะ นี่ครับเองเองเอง อันนี้1อันนี้2อันนี้3นะครับ แต่ไม่มีสีนะครับสีมันไม่มีช่องเสีย ถ้าสีอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ เราจะมารีวิวกันนะครับ
ทำอะไรได้บ้างครับรถดับเบิล
เห็นไหมครับ เหมือนเรามันจะเสียงอิวพี
หมุนแล้วจะมีเสียงเหรอครับ
ถ้าเราดึงออก ใช่ครับอ๋อ เอ้ยแล้วก็บูมขึ้นไปแล้วก็ พอจะดำน้ำเห็นล็อกมันไหมครับ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย สีเหลือง
เรือดำน้ำครับอันนี้มันมีที่ล็อกของมันแล้วก็แบบนี้เลยครับไม่กว้างครับ นี่ครับแล้วก็ชึบแบบนี้ให้ตรงล็อก จริงๆมันจะมีมาสค์ไรเดอร์ของมันนะครับแต่เพิ่งซื้อมาไม่มีครับ เขาไม่ได้ ขายครับ เราซื้อเขาแยกชิ้น
เราต้องซื้อต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ จริงๆมาสค์ไรเดอร์ตัวนี้จะมีหนวดอะ ซื้อมาไม่มีครับแล้วก็ไม่มีรถพวกนี้ด้วยครับ แล้วผมก็เอารถธรรมดาใส่เข้าไปแต่ไม่มีอะไร
สีเหลืองทำอะไรได้บ้างครับ
หมุนไม่ได้นะครับ ถ้าตัวจริงมันจะหมุนได้ครับ แล้วก็ชุดก็จะเป็นสีฟ้า กับสีม่วง มันคือ มาสค์ไรเดอร์ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ speed นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันนะครับเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ เห็นปุ่มนี้ไหมครับ เดี๋ยวมานะครับแป๊บ ล้อเล่นครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือรถของตัวนี้ครับ มันคือแบบอื่นครับ นี่ครับ นี่ครับ พอกดปุ่มสองอันก็ดึงออกมาได้เลย อันนี้นะครับชู
มันคืออะไรครับสีเขียว
สปีดโบ๊ทครับ แฮ่ เจสปีดโบ๊ทครับ พ่อผมบอกมาแบบนี้ ต้องกดปุ่มที่ถอดกันนะคะ ถึงจะใส่ได้ ตอนนี้ยุงกัดผมมาก นะครับ ดูนะ หนึ่งสองสาม อ้อยหักทำไงดีครับท่านผู้ชมเอาเลยครับ มันใส่ได้
กลายเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ผมหยอก ใช่ครับ เรามีแบบของตัวมันนะครับ เดี๋ยวมาครับล้อเล่น ผมจะไปเอาทำไมตอนนี้ผมรีวิวอยู่ นะครับ ถ้าเราดึงอันนี้ออกมา มันก็ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ ดูครับ <laughs> มันเป็นล้อเดียว นี่ครับ ถ้าเสียบไปแบบนี้ก็เป็นสองล้อ อันนี้มีขาตั้งนะครับ แล้วก็มีที่เสียบนะครับ อันนี้ก็มาแบบ นี้ นะครับ ท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าอ่ะผมลืม ผมลองใส่ก่อนว่าด้านไหนคือด้านนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แสดงว่าด้านนี้ yes อันนี้ก็ด้านนี้นะครับ ชึบแล้วก็ให้มันตรงล็อกกันนะครับ นี่ครับ แต่แค่มีอันสุดท้ายนะครับ
สีแดงครับทำอะไรได้ครับ
นี่ครับของเรา อันนี้ที่จับของมันนะครับมันจะไปแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ลงอันนี้ขึ้น
กลายเป็นอะไรครับนั่น
กลายเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์บินนะครับ
<laughs> เหรอครับ
มันก็จะแดงม่วงแล้ว อันนี้คือ speed ไอพ่นของมันนะครับ นี่ครับ แต่เรามีมาสค์ไรเดอร์ของมันแต่ตัวใหญ่กว่าครับ พ่อของผมเคยมีมาสค์ไรเดอร์ของมันด้วยนะครับ ตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กกว่าอีกตัวหนึ่งครับ คนละแบบ กันนะครับ ได้กับมอนสเตอร์ใส่ไม่ได้ กันไม่ได้ เอเชียวะเอโล ยูกิ เขาเจอเสียงเลยนะครับใช่ไหมอิโซนาเดะอิโซนาเดะ โอเคใช่ไหมอิโซนาเดะ มาครับ อันนี้เราจะให้มันเป็นอีกแบบนึงนะครับเฮ้ยแชะ ว้าวซีแบบ มากเลยครับ มันแข็งมากเลยครับ แต่ดีนะคะที่ผมมัน แข็งแกร่ง เดี๋ยวเราจะปิดฉากนี้ก่อนนะคะ อย่างเงี้ยอุ้ย ไปนะครับผมลืมทำบางอย่างต้องเลื่อนไปข้างในกัน อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม มันไม่ตรงกันครับ อ๋ออย่างนี้ไง เอ้ย นี่ครับ แล้วมันไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ แบบนี้ไงครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยนะครับ เหล่านี้ก็คือสปีด นะครับ ข้างหลังมันช่วยมันคือให้ตัวของมันขี่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็จะไวขึ้น เหมือน The Flash เลยครับ บ๊ายบายกดกระดิ่งกดไลค์ ด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามช่องแม่นกน้องโปรแกรม
แล้วก็กดหัวใจด้วยนะคะช่องแม่นกน้องโปรแกรม
สวัสดี
ทำไมผมต้อง